สาวๆในเกาหลีตี้มักของส้มนะ สูเขาลองตำหมากโมกวาดูเน่อ นี่ ปอกเปลือกแล้วก็สับๆๆเหมือนมะเขือเทศนะสูนะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกแห้งเน่อตี้ยายใส่นะ น้ำตาลต๋ามใจ๋ชอบเน่อ สูเขามักหวานก็ใส่นัก สูเขามักบ่หวานก็บ่ต้องใส่นัก แล้วก็จะไปลืมเน่อ ผงนัวต้องใส่เด้อสู อั้นมันจะบ่นัวนะ แล้วก็โคเลหื้อหน่อยนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่น้ำป๋าฮ้าเข้าไปสู วันนี้ยายใส่ไปสองยี่ห้อนี่ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อมันจะมีความโดดเด่นบ่เหมือนกั๋นเนาะ อย่างอันหลังนี่สีมันเข้มหน่อย เออ ยายชอบสีมัน ใส่เข้าไป หื้อมันดูแบบน่ากิ๋นนะสู มียี่ห้อหยังก็ใส่เข้าไปเต๊อะ อืม ลองดูเด้อ นี่เสร็จแล้วก็ยายก็โคเลโคเล แล้วก็เอาหมากโมกวาตี้เฮาสับไว้นะสูมาใส่ นี่ โมกวานี่มันจะมีรสฝาดแล้วก็รสส้ม พอเฮามาตำนะสู มันก็จะรสคล้ายๆตำกระท้อนบ้านเฮานะ แต่เส้นมันแข็งๆหน่อยสู สูเขาก็ตำหื้อมันยม หื้อมันเข้าพริกเข้าเกลือเด้อ นี่ ตำ ตำ ตำสู ตำเข้าไป อืม เสร็จแล้วหน้าต๋ามันก็จะออกมาเป๋นจาอี้สู ป๊าด มันน้ำลายปุ๊สู มันแซ่บ ลองเด้อ